สวัสดีครับวันนี้ผมตาแจมจะมาสาธิตในการ ปาดสามเหลี่ยมนะครับ ทำยังไง ให้เรียบและก็ได้ปูกระเบื้องเร็วนะครับวิธีการปาดสามเหลี่ยมนะครับ ขั้นแรกอย่าลืมว่าถุงมือนะครับเพื่อ save ในการปูนกัดนะครับ นี่ครับคือสามเหลี่ยมนะครับ ขั้นแรกเราก็ กดดูก่อนนะครับว่าปูนที่เราจะปาดนะครับ ว่าเราจะปาดได้หรือเปล่า นะครับอย่าให้มันนิ่มเกินหรือว่าแข็งเกินครับพอประมาณนะครับ ขั้นแรกเราก็จะเดินเอ็นก่อนนะครับนี่ครับ เราก็จะเดินแบบนี้นะครับ นะครับเดินไปลักษณะแบบนี้ครับที่เราตีติดปุ่มคอยนะครับปุ่มที่เราติดคอยครับ จะเป็นอย่างนี้ครับเราก็จะเดินเอ็นตามปุ่มที่เราติดคอยนะครับ นะครับก็จะเดินเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะปาด ให้ได้ที่เราเดินเข้าไว้นะครับ เราก็จะปาดสามเหลี่ยม ที่เราเดินเข้าไว้ให้มันเรียบนะครับ เพราะว่าถ้าเราปาดเรียบ เราก็จะปูกระเบื้องได้ง่ายนะครับ ปาดสามเหลี่ยมนะครับ ครับเวลาปาดเราก็อย่าไปปาดนี่นะครับค่อยๆขูดออกไปนะครับ ค่อยๆขูดไปเรื่อยๆนะครับ นะครับก็จะเป็นรอยที่เราเดินเอ็นเข้าไปนะครับ เราจะไปปาดเข้าไป เราเดินเข้าไปนะครับ ครับเวลาถ้าเรา ฉาบเรียบแล้ว ได้ดิ่งที่เราดิ่งเข้าไว้ติดปุ่มเข้าไว้นะครับ เวลาเราปูกระเบื้อง เราก็จะได้เร็วนะครับ คลิปนี้ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเผื่อมีคลิปหน้ามีสิ่งไหนดีๆจะเสนอนะครับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ